ป๊าด <coughs> บักหุ่งหน่วยบักใหญ่ซื้อมา ลืมกินแหมค่ะ บักหุ่ง ยายลืมกิน ลืมกินมะละกอ โอ้ย ลืมกินมะละกอ ลืมแต่งโต แต่งโตก่อนนะ แต่งโตก่อน งามไป งามไป โอ้ย งามไปเนาะ นี่ อันนี้คือเป็นโยกเยก โยกเยก ลืมแต่งตัว เดี๋ยวนี้ออกก่อนเนาะ ว้าย ได้ไป ได้ไป อันนี้ขา อันนี้ขา เออ ได้แล้วบัด เอาบักเพีย เพียแม่ค่ะ หน่วยบักใหญ่ หาช้อนก่อน หาช้อนก่อน ช้อนตักกินโลดเนาะ ยามมื้อเช้าเฮา ช้อนตักกินเลย เอา ช้อนยายอยู่ไสเนาะบัดนี้ ก็เอา ช้อนตักกินเลย <laughs> ยายขูดบักหุ่ง ขูดบักหุ่ง ช้อนตักกินเลย กินนำกันบ่เพื่อนๆ ค่ะ กินนำกันกับยายบ่ หน้าหนาวแล้ว เอาให้ไก่ตักตักก่อน คนแรก เอาไก่ตักตัก ให้ไก่ตักตัก โอ้ย มันแซ่บแท้ บ่มีไผมากินนำ มากินนำยาย